สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้พามาดูที่ดินนะคะ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ อันนี้อยู่ที่บ้านห้วงหินนะคะ ตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ที่ดินถมแล้ว เหมาะสำหรับทำบ้านจัดสรร หรือแบ่งล็อกขายนะคะ หรือ เนื้อที่เต็ม สิบสอง ไร่ สามารถแบ่งซื้อได้ ห้า ไร่ขึ้นไปนะคะ ห้า ไร่เจ้าของสามารถแบ่ง แบ่งซื้อได้ อันนี้เนื้อที่อยู่ที่ไร่ละ เจ็ดแสนสามหมื่น นะคะ ถ้ายกแปลง ยกแปลง สิบสอง ไร่อยู่ที่ไร่ละ เจ็ดแสนสามหมื่น ที่ดินถมแล้ว สร้างบ้านทำสวนได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านข้างติดคลองส่งน้ำ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ